นักทุนที่จะไปโรงแรมเรเนซองส์นะคะ ทางทีมงานได้ส่งข้อมูลรายละเอียดส่งไปให้แล้วนะ เช็คมือถือตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะ ทางด้านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสิน สวัสดีค่ะ คุณกรภัทรค่ะ
ครับพี่ว่ามาดิพี่
เป็นไงน้อง เค ซี อี โอ้ยพี่จะเป็นลมสินเล้ง
<laughs> ครับก็โอ้ต้องบอกว่า
พื้นฐานของโนมูระเท่าไหร่นะคะ
ก็อันดิสเราก็ปรับเป็นสายสองอะพี่ อืมสองหุ้นโอ้โหขึ้นมา
อืม
เร็วมากนะครับ เหมือนทุกคนก็ ปรับ position ตามขึ้นมากันนะครับจริงๆมันคงเป็นเรื่องตัวภาพตลาดด้วยล่ะนะครับว่า ในแง่ตัว
ปรับ
ตัว หุ้นหลายๆกลุ่มเองเนี่ยมันดูเหมือนไม่ค่อยมีปัจจัยนะครับแล้วพอกลุ่มนี้ดูเหมือน
อืม
กำไรอาจจะยังไม่ได้ดีมากในช่วงไตรมาสสองแต่ว่า ภาพของตัว outlook ของอุตสาหกรรมมันดูดีขึ้นนะครับมันมี แนวโน้ม ออเดอร์นะครับที่จะทำให้ยอดขายมีทิศทางที่อาจจะดีขึ้นไปนะครับในช่วงถัดไปก็
ก็หมายความว่าหุ้น
ครับ
ดูอนาคตเลยสามเดือนข้างหน้าถูกต้องไหมฮะราคาที่ขึ้นมา
ใช่ใช่ก็น่าตั้งแต่ไตรมาสสามก็น่าจะเห็นภาพที่ที่เป็นพัฒนาการดีขึ้นแล้วก็
อืม
มันเป็น sector ที่ต้องบอกว่าโอ้พี่ม่อนมันปรับมาตั้งแต่ร้อยบาทนะเนาะ หุ้นมันเคยไป peak ร้อยกว่าบาทอะ เค ซีอี
ค่ะ
แล้วก็ปรับลงมารอบใหญ่กันยิ่งปรับทั้งกลุ่มอะ
ค่ะ
เดลต้า เค ซี อี ฮาน่านะครับ ธุรกิจในกลุ่มพวก เอส เอ็ม ที พวกเทลคอมพวกนี้ก็ มันดูเหมือนอุตสาหกรรมมันมันเป็นขาลงมานานนะครับแล้วตอนนี้มันเป็นรอบที่
ค่ะค่ะ
เริ่มเห็นความคาดหวังบวกว่า
อืม
ทิศทางตัวยอดขายที่จะโตไปกับตัวธุรกิจ ห้าจี นะครับกับยานยนต์ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
มันดูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นขณะที่ วัตถุดิบเรียกว่าวัตถุดิบแล้วกันนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากก็เป็นโอกาสที่ดีของหุ้นกลุ่มส่งออกบางกลุ่มนะครับบ้านเราที่พอที่จะไปได้แล้วกันนะผมพูดแบบนั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับพี่
ก็เลยพวกนี้มาเลยมาเนาะทำ เค ซี อี นี้ นิวไฮในรอบปีเนาะ
ใช่ทำไฮใหม่รอบปีนะครับส่วน
เดลต้าออทำไฮป่ะ
เดลต้า น่าจะเอาทำไฮมั้ง
โอ้โหสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
เฮ้ยทำไมเราไม่รู้เดลต้านี้ตอนใครสิทธิ์เอ่อเขาเรียกว่า วิกฤตโควิดนี่ยี่สิบเจ็ดบาทนะ
อืมครับ
ตอนนี้มันร้อยสามบาทโอ้
เอาแค่งานสัมมนาพี่ม่อนแล้วกันก็
จ้า
โอ้ขึ้นมาเยอะอ่ะพี่นะ
อืม
เราพูดกันถึง ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่บอกเป็นกลุ่มที่อยู่ในขาที่เป็น upgrade cycle นะครับ
ใช่ใช่ คุณเอสก็พูด ใช่คุณเอสพูด
เราพูดถึงตัวธุรกิจเครื่องดื่มอย่าง โอ เอส ที นะ
อืมใช่ใช่
แล้วน้องๆหลายๆคนก็พูดถึงคาราบาวก็ต้องบอกว่า
ใช่ใช่
เออพวกกลุ่มเครื่องดื่มก็เป็นกลุ่มที่ผลประกอบการค่อนข้างดีนะครับแล้วก็พูดถึงคาสโก้กันก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้หุ้นก็อาจจะเหลือ
จ้ะ อืม
laggard ตัวเดียวนะครับอาจจะมี ที ยู ยังช้าหน่อยนะครับอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่า
อ่าใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ช้า
ผลประกอบการไตรมาสสองก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ว่าพอมันเริ่มมีพัฒนาการบวก หุ้นก็จะขยับยังไงบ้างนะครับ
อืม
ภาพรวมตลาดก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่เราคุยกันภาคเช้าว่าเป็น
ค่ะ
sideway หรือว่า sideway down อยู่นะครับวันพรุ่งนี้ก็คงเป็นภาพนี้นะครับแนวต้าน หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับแนวรับข้างล่างเนี่ยระวังหนึ่งสามสามศูนย์ถ้าหลุด
อืม
แรงกระแทกก็อาจจะหนักขึ้นนะครับบริเวณหนึ่งสามสองศูนย์ก่อนนะครับสำหรับตลาดวันพรุ่งนี้ครับผม
ค่ะ อืม
ครับพี่
แปลกนะแปลกไหมคุณกรภัทรตลาดลงลง sideway down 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 แต่ก็มีหุ้นขึ้นขึ้นเออพี่
ครับ
มัวแต่หลับไปหรือเปล่าไม่ตื่นสักที หลับไปฝันไปว่าตลาดยังลงหรือฝันว่าหุ้นขึ้นเนี่ย
จริงผมก็ตกใจนะโอ้มันขึ้นกันแรงกันคือเราไม่ได้คิดว่าจะขึ้นแรงขนาดนี้นะแม้ว่าเราจะเป็น
จะเอาไงดีเนี่ย เฮ้ยตื่นมาฝันเป็นจริงเปล่าหุ้นขึ้น
คนแนะนำ อืมใช่
อืม
ครับก็ค่อยๆดูกันนะพี่เพราะว่าตลาดเอง เอ่อทางรัฐเองก็ประเมินนะครับว่าในเดือนหน้าเนี่ยนะครับสิงหาคม เป็นจุดที่ตลาดอเมริกา อาจจะเริ่มปรับฐานนะครับแล้วเขาก็มองว่าสินทรัพย์เสี่ยงเองทั่วโลกเนี่ยจะปรับฐานตามอันนี้ก็ลองดูแล้วกันเป็นมุมมองตัวนักกลยุทธ์นะครับในขาของ Quant Strategy นะครับซึ่งเขาดูในเรื่องตัว position การลงทุนของนักลงทุนประเภทต่างๆทั่วโลกเองเนี่ยนะครับเขาเริ่มมีสัญญาณว่า ตลาดอเมริกาเองเนี่ยนะครับ อาจจะเริ่มพักแรงๆได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูตัวตลาด NASDAQ ร้อยนะครับคือถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งหมื่น สองร้อย นะครับก็อาจจะเป็นจุดที่มีการพักตัวแรงๆได้นะแล้วทุนเองก็ค่อยๆดูกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เหมือนเดิม ในเรื่องตัวตลาดเอง โอกาสมีอยู่เสมอก็เดี๋ยวรอดูนะครับตลาดมันพักลงมา sector ไหนน่าสนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ตัวที่มัน
ค่ะ
earning ดีหรือว่า outlook มันโอเคนะครับราคายังขยับไม่มากเราก็พอที่จะตามได้ sector ไหนที่มัน ขยับมามากแล้วนะครับใครมีกำไรอยู่ก็ดูเทรนด์เทคนิคประกอบนะครับก็เล่นอย่างระมัดระวังครับผม
อืมค่ะ ส่วน
ครับพี่
หุ้นเองนะฮะ หุ้นตัวไหนบ้างนะเป็นไปตามเราฝันได้บ้างเนี่ย <laughs> โอ้ย โบรกเกอร์ทางประเทศบอกหุ้นลงแต่หุ้นบางตัวมันขึ้นโอ๊ยจะเป็นลม อ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรนะคะอ่า
ครับพี่ ครับพี่ครับ
อืมก็เลือกกลุ่มที่ที่มีโอกาสแต่โอกาสนี้คนก็ไม่ได้กล้าเยอะนะเท่าที่พี่คุยกับนักลงทุนนะ
ใช่ก็ไม่ได้กล้าหรอกพี่เราก็ใส่
ส่วนใหญ่ก็นิดๆหน่อยๆพอเป็นกระแส
ใช่ใช่ครับ
มันจะ
คือได้บ้างก็โอเคแล้วครับคือตลาด
ซื้อแบบความกลัวซื้อไปด้วยกลัวไปด้วย
ในสภาพการปัจจุบันต้องบอกว่ามันยาก นะพี่สภาพตลาดปัจจุบันต้องบอกมันค่อนข้างยากนะพี่ ยากมากต้องบอกยากถึงยากมากๆ
อืม
การที่เราจะได้กำไรแบบเป็นน้ำเป็นเนื้อเองเนี่ยนะครับผมคิดว่า ถ้าไม่จังหวะเราดีจริงๆนะครับคิดธีมถูกเราใส่ใจซิ่งถูกจริงอ่ะโอกาสที่พอร์ตเราจะโตแบบแรงๆมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะสถานการณ์ตลาดปัจจุบันมันไม่ใช่ภาวะปกติเราก็ต้องค่อยๆดูให้ปรับตามนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า อย่าให้เสียหายเยอะนะครับก็ระมัดระวังกันไว้ครับผมครับ
ค่ะค่ะ อืมก็รอบนี้ต้องถือได้ว่าเป็นรอบของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ เครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
<laughs> ครับพี่ ครับ
เอออ่ะมามาต่อไปในส่วนของทางด้านซีรีส์ยูของคุณเอสนะฮะ
ครับก็เหมือนเดิมนะพี่ก็เนี่ยมันลงมาแต่ว่าจะเห็นว่ามันไม่หลุดนะ มันยังไม่หลุดนะครับเรียกว่าไม่ใช่ว่าไม่หลุดมันยังไม่หลุดบริเวณ
จ้ะ
เก้าหกห้านะครับคือถ้าหลุดเก้าหกห้า
ค่ะ
เก้าหกหกเนี่ยผมมันก็จะกระแทกแรงนะครับแต่ภาพรวมผมคิดว่ายังเป็นลงอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีดขึ้นไปเนี่ยไม่ควรหลุดไม่ควรเบรกเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ข้างล่างก็ถ้าหลุดเก้าหกเอ่อแปดหกห้านะครับ
อืม
ข้างบนคือขออภัยนะครับแปด แปดเจ็ดเจ็ดนะครับข้างล่างเนี่ยถ้าหลุดแปดหกห้าเนี่ยแรงกระแทกลงไปแถว แปดห้าศูนย์มีโอกาสนะครับก็ค่อยๆดูกันครับผม
อืมส่วนทองคำล่ะคะคุณเอส
คำเหมือนเดิมพี่ เหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับ
ใช่ใช่
ก็ดู หนึ่งเก้าสี่สี่ไว้นะครับเป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ Gold Spot แล้วก็เรนหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งแปดครับผมไม่หลุดก็ เกรงถือได้ถ้าหลุดก็ จุดล็อกเข้าไปสองจุดครับผม
อืมค่ะค่ะก็เป็นไปตามนั้นนะฮะส่วนนักลงทุนพี่ม่อนเองนะคุณเอสไม่รู้ใครได้กำไรบ้างนะ
ครับพี่ ครับ
มีใครได้กำไรช่วยบอกด้วย
ผมผมว่ายังตั้งตัวไม่ทันด้วยซ้ำ
มีใคร
แต่ก็จะมีบ้างแหละครับอาจจะมีบางคนที่เขาเขาเรียกว่าอะไรเขาดูเป็นตัวหุ้นมีนะนักลงทุนบางคนเขาไม่ได้สนใจตลาดเลยนะครับ
มีใคร มีใครได้กำไรช่วยบอกพี่เอสหน่อยสิ
ครับก็จะมีมีบางบาง คนบ้างครับผม
อ่า เค ซี อี ที่ซิลลิงวันนี้ Delta Ceiling Hana ซี ซี อี ที นะฮะนักทุนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
อ่าก็น่าจะมีเนาะนักทุนนะ แล้วแต่ท่านนะฮะผลตอบแทนที่เกิดขึ้นต้องเลือกตัวให้ถูกทางนะฮะเลือกตัวให้ถูกทางแล้วก็ต้องเรียกว่าได้รับผลตอบแทนเยอะมากเลย
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคุณเอสค่ะขอบคุณค่ะ
ครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็ ลืมถามอะไรอ๋อไม่ไม่ลืมแล้วนะฮะสำหรับนักทุนที่ติดตาม Business Line and Life นั่นเองนะฮะตอนช่วงเช้านะฮะสำหรับท่านที่เทรดทองคำนะฮะแนะนำไปดูข้อมูลช่วงหุ้นทิมตานะว่าสถานการณ์ในเรื่องราวของทองคำตอนนี้ แนวปะทะที่จะเกิดขึ้นขนาดไหนนักทุนก็ไปดูแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่ามี product อะไรให้ติดตามบางท่านก็ใช้เทคนิคบางท่านก็ติดตามในเรื่องราวของเครื่องมือที่เอามาช่วยในการอ้างอิงในเรื่องราวของการขึ้นของทางด้านราคาทองคำนั่นเองนะฮะส่วนทางด้านข้อมูลในตอนนี้ในส่วนของ Business Line and Life นะฮะเราจะพุ่งไปที่ช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา มากๆยิ่งขึ้นเป็นเนื้อหาที่ละเอียดมากในส่วนของคำถามที่เกิดขึ้นกับนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์ที่เข้าร่วมรายการนั่นเองในวันพรุ่งนี้ก็